กระสือสยอง ณหมู่บ้านหนองโพทอง เป็นหมู่บ้านชนบทที่อยู่ห่างไกลความเจริญในภาคอีสานของไทย อาณาเขตโดยรอบโอบล้อมด้วยท้องทุ่งนาและป่ารกชัฏ ท้ายหมู่บ้านติดกับเทือกเขาขนาดใหญ่ ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีเรื่องเล่าลึกลับสืบต่อกันมาหลายชั่วคน เป็นเรื่องของผีกระสือ ผีผู้หญิงที่ถอดหัวออกจากร่าง ล่องลอยออกหากินในยามค่ำคืน ในรูปลักษณ์ที่มีเพียงศีรษะ และอวัยวะภายใน เปล่งแสงวูบวาบเป็นสีแดงเข้ม หากินของสดของคาว และของเน่าเหม็นสิ่งปฏิกูล เมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวที่ชื่อแพรว เป็นสาวงามในวัยยี่สิบต้นๆ รูปร่างบอบบาง ผิวขาวผุดผาดผ่องใส ผิดกับชาวบ้านทั่วไปในหมู่บ้าน มักเก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยพูดจาสุงสิงกับคนทั่วไป อาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายสวนเพียงลำพัง เมื่อหลายปีก่อน แพรวกับยายเพียรย้ายมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านหนองโพทองกันเพียงสองคนยายหลาน ซึ่งก็ไม่ได้วุ่นวายกับชาวบ้านมากนัก แต่ก็ไม่มีใครสงสัยอะไรในตัวของสองยายหลาน นอกจากจะมองว่าทั้งสองเป็นคนแปลกและเก็บตัวเท่านั้น ต่อมาเมื่อยายเพียรเสียชีวิต แพรวก็อาศัยอยู่เพียงลำพังที่กระท่อมปลายสวน ปลูกผักและนำไปขายเลี้ยงชีวิตไปวันๆ จนกระทั่งกลางฤดูฝนของปีนี้ เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดในหมู่บ้าน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มตาย และหายไปทีละตัวสองตัว ทั้งไก่ เป็ด หมู ลูกวัวลูกควาย รุ่งเช้าเมื่อพบเห็นซากของมัน นับเป็นที่น่าสยดสยองยิ่งนัก เพราะตามลำตัวถูกกัดแทะ ท้องถูกกัดกระชากเปิดกว้างเป็นแผลใหญ่ เครื่องในถูกลากออกมา และหายสาบสูญไปบางส่วน หลายคนที่เห็นดังนั้นจึงเริ่มคิดกันว่า บางทีสิ่งที่ชาวบ้านหนองโพทองกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ มันอาจจะเป็นการกระทำของผีปอบ หรือไม่ก็ผีกระสือแน่นอน ข้าว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของผีปอบ ผีกระสือแน่ๆ ตาแย้มชายชรากล่าวออกมากับชาวบ้านหลายคน ที่พากันมามุงดูลูกวัวในคอกของตาแย้มที่ตายอย่างน่าอนาถสังเวชเมื่อคืน ถ้าเป็นผีกระสือหรือว่าผีปอบจริง ก็ต้องหาคนมาปราบมันแล้วล่ะ ว่าแต่หมู่บ้านของเราไม่เคยมีเรื่องผีอาละวาดมาก่อน หากมันเป็นผีจริงๆ มันจะมาจากไหนกันวะ ตาสนเพื่อนบ้านของตาแย้มย้อนถามออกมาอย่างสงสัย แต่ก็ไม่มีใครให้ความกระจ่างได้ ตาแย้มจึงเอ่ยออกมาว่า ระยะนี้หมู่บ้านหนองโพทองของเรา มีสัตว์เลี้ยงล้มตายกันไปหลายบ้านแล้ว ยังไงก็ต้องหาทางแก้ไข ลองไปปรึกษากับผู้ใหญ่เปลี่ยนกันเถอะ บางทีอาจจะหาทางออกให้พวกเราได้ ชาวบ้านหลายคนที่รวมกลุ่มกันจึงไปหารือกับผู้ใหญ่เปลี่ยน ซึ่งผู้นำหมู่บ้านหนองโพทองก็รับปากเป็นมั่นเหมาะ ที่จะจัดเวรยามคอยตรวจตราดูแลหมู่บ้านในยามวิกาลและต้องหาสาเหตุของความเดือดร้อนให้เร็วที่สุด ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน แม้จะมีเวรยามหลายคน คอยออกเดินตรวจตราไปรอบหมู่บ้าน แต่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ยังสูญหายล้มตายอยู่เป็นประจำ คำเล่าลือที่หนาหู จึงเริ่มพุ่งเป้าไปที่แพรว หญิงสาว ผู้ที่มักเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในกระท่อมปลายสวน เนื่องเพราะเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่สุงสิงข้องแวะกับใคร จึงมีพิรุธที่น่าสงสัยมากกว่าคนอื่นๆ
ในคืนหนึ่ง เอกชายหนุ่มในวัยยี่สิบต้นๆมันกลับจากลงเรือหาปลาที่ลำคลองท้ายหมู่บ้านซึ่งต้องเดินผ่านกระท่อมปลายสวนของแพรว ในคืนที่เดินคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งมาถึงกระท่อมของแพรวอย่างเงียบงัน ในบัดนั้นมันต้องสะดุดตากับแสงบางอย่างที่มีสีแดงเข้มสว่างวูบวาบอยู่ภายในกระท่อม มันหยุดยืนนิ่งจ้องมองไปทางบานหน้าต่างที่เปิดอ้าอย่างสงสัยแต่แล้วในพลันนั้นเมื่อมันเห็นต้นเหตุของแสงที่สว่างวูบวาบล่องลอยออกมาทางหน้าต่างมันถึงกับร่างชาแข็งค้างตกตะลึงลานไปกระทันหัน มันเป็นผีกระสือที่มีใบหน้าเป็นแพรวสาวงามผู้เก็บตัวเงียบ ผีกระสือที่ไอเอกเห็นนั้นมันมีแต่ศีรษะและพวงลำไส้เครื่องในแสงสีแดงเข้มที่ส่องประกายวูบวาบอยู่ตรงตำแหน่งหัวใจ มันลอยออกมาจากทางบานหน้าต่าง ลอยขึ้นสูงเหนือยอดไม้ก่อนจะค่อยๆลอยมุ่งหน้าไปทางลำคลองอย่างแช่มช้า วันรุ่งขึ้น มันเล่าเรื่องทั้งหมดที่เห็นมาเมื่อคืนให้กับผู้ใหญ่เปลี่ยนและชาวบ้านหลายคนฟัง ด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าตื่นกลัวและย้ำสำทับอีกครั้งอย่างหนักแน่น จริงๆนะผู้ใหญ่ นางแพรวมันเป็นผีกระสือจริงๆฉันเห็นมากับตา พวกเราต้องจัดการกับมันให้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นหากมันกินเป็ดไก่สัตว์เลี้ยงของเราจนหมดแล้ว คราวนี้ล่ะมันจะต้องหันมากินคนแน่ๆในคืนนั้น ผู้ใหญ่เปลี่ยนจึงตัดสินใจพาชายฉกรรจ์หลายคนไปดักซุ่มตัวกันอยู่ไม่ห่างจากกระท่อมของนางแพรวเพื่อสืบดูให้แน่ใจว่าสิ่งที่เอเอกมันเล่าออกมานั้นเป็นความจริงหรือไม่
ล่วงเข้ายามดึกสงัด ทุกคนต่างพากันตกใจและเริ่มหวาดกลัว เมื่อภายในกระท่อมของนางแพรวบังเกิดแสงสว่างเป็นสีแดงเข้มวูบวาบเล็ดรอดออกมา จากนั้นจึงเห็นผีกระสือนางแพรวที่มีแต่ศีรษะและลำไส้เครื่องใน ลอยออกมาทางบานหน้าต่าง เห็นมันลอยวนเวียนอยู่รอบกระท่อมชั่วครู่แล้วจึงลอยมุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน
ไอ้บั้น เอ็งกับพวกอีกสามคนอยู่เฝ้าที่กระท่อมของนางแพรวเอาไว้ หากมันกลับมาก็ให้จัดการกับมันได้เลย เดี๋ยวข้าจะพาคนที่เหลือไล่ตามมันไปเอง ผู้ใหญ่เปลี่ยนสั่งการจบ จึงพาคนไล่ตามผีกระสือนางแพรวไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปพักใหญ่จึงได้ยินเสียงปืนแผดดังขึ้นหลายนัด และต่อมาอีกชั่วครู่ ไอ้ปั้นกับพวกจึงเริ่มเห็นแสงสีแดงเข้มวูบวาบลอยมาแต่ไกล จวบจนกระทั่งเห็นผีกระสือนางแพรวมันลอยพุ่งไปทางบานหน้าต่างอย่างรวดเร็ว ไอ้ปั้นและพวกที่ไปคอยดักซุ่มกันอยู่ข้างกระท่อม เมื่อเห็นดังนั้นจึงระดมยิงปืนลูกซองยาวที่บรรจุกระสุนอาคมเอาไว้แล้ว กระหน่ำยิงไปที่ผีกระสือนางแพรวอย่างว่องไว ผีกระสือนางแพรวที่ไม่ทันได้ระวังตัว ศีรษะที่กำลังจะลอยหายเข้าไปในบานหน้าต่าง พลันกระเด็นลอยออกไปทางด้านข้าง เมื่อกระสุนอาคมนัดหนึ่ง ยิงถูกที่กลางศีรษะของมันอย่างแม่นยำ ผีกระสือนางแพรวกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดโหยหวน แล้วจึงร่วงกระแทกพื้น มันพยายามกระเสือกกระสนจะลอยขึ้นมาอีกครั้ง แต่กระสุนอาคมอีกนัดก็ดังขึ้น คราวนี้ผีกระสือนางแพรวหยุดนิ่ง จากนั้นจึงบังเกิดไฟอาคมลุกพรึบแผดเผามันจนท่วม ได้ยินเสียงของมันกรีดร้องโหยหวนอยู่เพียงครู่เดียว จึงเงียบงันไป ผ่านไปเล็กน้อย เมื่อไฟอาคมมอดดับลง จึงหลงเหลือเพียงเถ้าถ่านดำคล้ำเท่านั้น อืม จบสิ้นกันเสียที คิดไม่ถึงเลยว่า นางแพรวมันจะเป็นผีกระสือ ดีนะ ที่จัดการกับมันได้ ก่อนที่มันจะทำร้ายใคร ผู้ใหญ่เปลี่ยน สั่งให้คนนำร่างที่ปราศจากศีรษะของนางแพรวที่นอนอยู่ในกระท่อมนำไปที่วัดเพื่อฌาปนกิจ ท่านสมภารจึงได้กล่าวกับผู้ใหญ่เปลี่ยนและชาวบ้านทุกคนว่า โยมแพรว น่าสงสารนัก แม้จะเป็นผีกระสือจริง แต่ก็เป็นการรับสืบทอดทายาทยายเพียรต่างหากที่เป็นผีกระสือที่แท้จริง ท่านสมภารบอกกล่าวอธิบายออกมาอีกว่า เนื่องจากนางเพียรร่ำเรียนคาถาอาคมต่ำช้า จนกระทำผิดครูบาอาจารย์ ของที่ร่ำเรียนจึงเริ่มกัดกินตนเอง และกลายเป็นอสุรกายร้าย เป็นผีกระสือไปในที่สุด แต่เนื่องจากนางเพียรมีอาคม จึงสะกดอำนาจผีกระสือที่อยู่ในตัวเองไม่ให้ออกมาอาละวาดได้ แต่ก็ไม่อาจที่จะตายตามอายุไข ได้รับความทรมานสาหัส นางแพรวที่ไม่อาจทนเห็นยายของตน ได้รับทุกขเวทนา จึงรับสืบทอดเป็นทายาทผีกระสือ นางเพียรจึงเสียชีวิตไปในที่สุด แต่เนื่องจากนางแพรวไม่ได้มีอาคมเหมือนกับยายของตน ที่สามารถสะกดข่มอำนาจผีกระสือในตนเองได้ จึงต้องถูกอำนาจของผีกระสือควบคุม จนกลายเป็นผีกระสือที่ออกมาอาละวาด อย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่จัดการกับผีกระสือนางแพรวได้สำเร็จ ที่หมู่บ้านหนองโพทอง ก็ไม่ปรากฏมีผีกระสือออกมาอาละวาดอีกเลย ชาวบ้านต่างอาศัยกันอย่างสงบสุขสืบมา